สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวังนะคะ วันนี้ก็มาดู สินค้าหน้าร้านผ้าสวยๆ ผ้าขาวม้าสวยๆ ผ้าขาวม้าหมักโคลน นี่ค่ะ หน้าเมตรคูณ2 เมตร ตัดชุดได้หนึ่งชุด ตัดเสื้อ หรือว่าตัดกางเกง หรือตัดแสก 150 บาทนะคะผืนนี้ นี่ก็กางเกงผ้าขาวม้าค่ะ แบบไซส์ใหญ่ค่ะ เป้าใหญ่ 200 รวมส่ง กระโปรงเอวยืด 250 รวมส่ง เสื้อคลุมลายหมี่ 250 แสกผ้าขาวม้ายาว 400 รวมส่ง กระเป๋าเป้ผ้าหมี่ 160 นี่ก็จะเป็นแสกยาว ก็กระเป๋าหมี่ มี 200 มี 150 มีหลายราคา สนใจตัวไหนก็ทักมาได้ นี่ค่ะ แสกผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้า มัดย้อม เสื้อมัดย้อม กางเกงผ้าขาวม้าเป็นเซต เสื้อผ้าขาวม้า เสื้อคลุม 250 รวมส่ง ย่าม 150 170 มีหลายขนาด นี่นะคะ ถ้าสนใจก็นี่ค่ะ เบอร์โทร แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะคะ นี่ค่ะ 250 เสื้อคลุม มัดหมี่ ผ้าขาวม้าหมักโคลนนิ่มๆ อยากซื้อไปตัดเอง อยากซื้อไปทำผ้าปูโต๊ะได้หมดค่ะ 150 นะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป้ สะพายหน้าสะพายหลังได้หมดค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ